สาธุการแด่พระเจ้าพระองค์บิดาขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระองค์ทรง อยู่กับเราในเช้านี้พระองค์เจ้า เราให้ทุกคนเข้ามาร่วมนมัสการด้วยกันด้วยใจที่โมทนาพระคุณขอบคุณพระองค์ ในตอนเช้านี้พระองค์เจ้าที่เรา เตรียมพร้อม ที่จะ เข้ามาทูลกับพระองค์เจ้าที่เราจะมาเข้าเฝ้าพระองค์เจ้า เราจะนมัสการด้วยเพลงเมื่อมองดูความบริสุทธิ์นะครับ เมื่อมองดูความสุขของพระองค์ เมื่อเป็นดูความรักมั่นคงของพระองค์ ทุกสิ่งในชีวิตของข้าด้วยคุณค่าเมื่อเทียบกับ พระองค์ เมื่อมองดูความบริสุทธิ์ของพระองค์ เมื่อเพ่งดูความรักมั่นคงของพระองค์ ทุกสิ่งในชีวิตของข้าด้วยคุณค่าเมื่อเทียบกับ พระองค์ ข้าจึงสรรเสริญ ข้าจึงสรรเสริญ พระองค์ ชีวิตข้า อยู่เพื่อ สรรเสริญ พระองค์ ข้าจึงสรรเสริญ ข้าจึงสรรเสริญ พระองค์ ชีวิตข้า อยู่เพื่อสรรเสริญ พระองค์ มองดู เมื่อมองดูความบริสุทธิ์ของพระองค์ เมื่อเพ่งดูความรักมั่นคงของพระองค์ ทุกสิ่งใดในชีวิตข้าด้วยคุณค่าเมื่อเทียบกับ พระองค์ ข้าจึงสรรเสริญ ข้าจึงสรรเสริญ พระ องค์ ชีวิตข้า อยู่เพื่อสรรเสริญ พระองค์ ข้าจึงสรรเสริญ ข้าจึงสรรเสริญ พระองค์ ชีวิตข้า อยู่เพื่อสรรเสริญ พระองค์ ข้าจึงสรรเสริญ ข้าจึงสรรเสริญ พระองค์ ชีวิตข้า อยู่เพื่อสรรเสริญ พระองค์ ข้าจึงสรรเสริญ ข้าจึงสรรเสริญ พระองค์ ชีวิตข้า อยู่เพื่อสรรเสริญ พระองค์ ชีวิตข้า อยู่เพื่อสรรเสริญ พระองค์ เอเมนฮาเลลูยาสาธุการพระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายพระเจ้า ที่มาเข้าเฝ้าพระองค์เจ้าในเช้านี้พระองค์เจ้าเมื่อนมัสการพระองค์ด้วยความบริสุทธิ์พระเจ้าและเรามาเข้าเฝ้าพระองค์ที่เราจะมากราบทูลกับพระองค์เจ้าในเช้าวันนี้พระองค์ขอพระองค์ทรงรับ และฟังเสียงและคำ อธิษฐานของเราทั้งหลายพระเจ้าทุกถ้อยคำที่ข้าพระองค์ได้ตรัส หรือผ่านขอกับพระองค์เจ้าขอพระเจ้าทรง ปฏิบัติให้เราทำให้เราพระเจ้าขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับอาเมนครับ
อาเมน
อาเมนขอบคุณพระเจ้าครับ เมื่อเราสรรเสริญพระเจ้า พระองค์ก็จะทรงอยู่ และฟังคำ ของพวกเราทุกคนนะครับ ในเวลานี้ก็ <coughs> มา ถึงถ้อยคำของพระองค์ ใน1โครินธ์บทที่13ข้อ4ถึงข้อ7เรื่องความรักของอากาเป้นะครับ เรามาอธิษฐานกันนะครับสาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูและมิตรของพระองค์ ทรงอยู่กับพวกเรา และเวลานี้ที่ลูกจะ เอ่ยถ้อยคำของพระเจ้าเอ่ยพระคำของพระองค์ ขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าและการ แตะต้องใจ ขอความ รัก อันบริสุทธิ์ของพระเจ้า สวมทับพวกเราทุกคนใน กลุ่มนี้ และในกลุ่มคริสตจักรร่มฤทธานุภาพหัวหินและป่าเด็ง ขอพระโลหิตของพระเจ้าปกคลุมคำอธิษฐานนี้ ถ้อยคำนี้ด้วยลูกอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ วันนี้ก็จะเป็น บริบทของความรักแบบอากาเป้นะครับ ใน1โครินธ์บทที่13 1โครินธ์บทที่13ข้อ4และถึงข้อ7ความรักนั้นก็อดทนนาน และกระทำคุณให้ ความรัก ไม่อิจฉาไม่อวดตัวไม่หยิ่งผยอง ไม่หยาบคาย ไม่เห็นแก่ตน ฝ่ายเดียวไม่ฉุนเฉียวไม่ช่างจดจำความผิด ไม่ชื่นชมยินดีเมื่อการประพฤติผิด แต่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติชอบ ความรัก ทนได้ทุกอย่าง แม้ความผิดของคนอื่น และเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ และมีความหวังอยู่เสมอและทนต่อทุกอย่าง ในบริบทนี้นะครับ เราจะแยกเป็นส่วนๆนะครับ คือความรักนั้นก็อดทนนาน ความหมายคือความรักแท้ เราจงมีความรักแท้ ที่มีความอดทน ยาวนาน ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ 2กระทำคุณให้ กระทำคุณให้หมายความว่าอย่างไร กระทำคุณให้คือความรักไม่ใช่แค่รู้สึก ดี รู้สึกประทับใจ หรือรู้สึกถูกใจ ความรักต้องลงมือทำความดีซึ่งกันและกัน ไม่อิจฉาไม่อวดตัวไม่หยิ่งผยองความหมายคือ ความรักไม่มีความ เย่อหยิ่งต่อกันและกัน ไม่มีการแข่งขัน ซึ่งกันและกัน เพื่อที่ ไม่ใครก็ใคร จะเหนือกว่ากัน ก็คือเอาง่ายๆว่าการที่เรา มีความรักหรือว่า รักซึ่งกันและกันเนี่ย เราจะไม่มีการที่เราจะ เหยียบคนอื่นขึ้นมาว่าตัวเองแน่ว่าตัวเองเก่ง ในบริบทต่อไป ไม่หยาบคายแสดงถึง ความเคารพต่อผู้อื่น โดยเฉพาะคู่สามีภรรยาของตัวเอง ความเคารพในที่นี้คือ การที่เราต้องเคารพซึ่งกันและกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไม่ว่าต่อหน้า คนอื่น หรือ ต่อหน้าพระเจ้า ไม่คิดเห็นแก่ตนฝ่ายเดียว อันนี้คือข้อที่บอกว่าไม่คิดเห็นแก่ตนฝ่ายเดียว ก็คือเอาง่ายๆว่า ไม่มองความต้องการของตัวเอง มาก่อนเสมอ ในบริบทอีกบริบทหนึ่งคือไม่ฉุนเฉียว ไม่ฉุนเฉียวหมายความว่ายังไง ไม่ปล่อยให้อารมณ์โกรธ อารมณ์โมโห ไม่ปล่อยให้อารมณ์โกรธ อารมณ์โมโห ควบคุมในตัวเรา ควบคุมในจิตวิญญาณเราที่จะพาเราไปสู่การทำบาป ก็คือ อาจจะไปตำหนิอย่างก่อนข้อก่อนหน้านี้คือตำหนิติเตียนคนอื่น ด่าคนอื่น โดย แล้วก็ จะมีอีกอย่างคือที่มันรุนแรงขึ้นก็คือไปทะเลาะ ตบตีหรือต่อยเขา ไม่ช่างจดจำความผิด บริบทความว่าไม่ช่างจดจำความผิดคือไม่เก็บความผิด และความผิดพลาด ในชีวิตไว้ในใจ ตัวเอง ก็คือเก็บความผิดนั่นเอง และในบริบทต่อไป ไม่ชื่นชมยินดี เมื่อมีการประพฤติผิด ก็คือ ไม่ว่าคู่เราหรือ ครอบครัวเรา คนใดคนหนึ่งทำผิด กฎของพระเจ้า เรา จะไม่สนับสนุน เราจะไม่ นิ่ง หรือ เราจะไม่ เฉยๆ ที่เขาทำผิด ซึ่งเราเห็น เราก็ต้องแตะต้องเขาแล้วก็เตือนเขาบ้าง ในบางบริบทว่าอันนี้ไม่ดี อันนี้ทำไม่ได้ ในสายตาของพระเจ้าไม่ถูกต้องอะไรประมาณนี้ แต่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติชอบ รักในความจริง และคุณธรรม นี่คือ ข้อสรุปของ แต่ชื่นชมยินดีใน แต่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติชอบ ความหมายที่ถูกก็คือรักในความ จริงและคุณธรรม ข้อต่อไป ทนได้ทุกอย่างแม้ความผิดของคนอื่น ความหมายคือเพราะความรักคือการให้อภัย ความรัก คือการให้โอกาส และเข้าใจซึ่งกันและกันเสมอ เชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ โดยมองเขาในแง่ดี ไม่ใช่ ความคิด จะไปทางลบก่อน ว่า เขาเป็นอย่างนั้น เขาเป็นอย่างนี้ เขาเป็นอย่างโน้น มีความหวังอยู่เสมอ ไม่ยอมแพ้กับคน อื่นหรือสถานการณ์ ที่พาคุณไป ทนต่อทุกอย่างความหมายคือแม้ ยากลำบากเพียงใด แม้ยากลำบากแค่ไหน ความรักของคุณก็ยังคงยืนหยัดอยู่เสมอ สรุปถ้อยคำในตอนนี้แสดงให้เห็นว่าความรัก ที่แท้จริง คือการเสียสละ ยืนหยัด อ่อนโยน เต็มไปด้วยความเมตตากรุณา ซึ่งเป็นความรักแบบที่พระเจ้ามีต่อเรา และเป็นแบบอย่างที่เราควรมีอยู่ ต่อผู้อื่น และครอบครัวเช่นเดียวกัน คือความรักแบบอากาเป้ ขอบคุณพระเจ้าครับ
อาเมนนะฮะขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับถ้อยคำที่ ตรงใจนะครับแล้วก็ตรงเวลานะครับ สิ่งนี้ก็มาจากพระเจ้าโดยแท้นะครับเพราะฉะนั้นความรักไม่ใช่อารมณ์นะครับแต่เป็นการตัดสินใจที่จะให้นะครับแล้วก็รับด้วยหัวใจถ่อมนะด้วยใจที่ถ่อมนะครับ การให้อภัยคือรากฐานของความรักของพระเจ้า ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้สำคัญมากการให้อภัยคือรากฐานของความรักของพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นความรักแท้นะครับต้องมีความจริงเป็นฐาน ไม่ใช่เพียงแค่การประนีประนอม การประนีประนอมเหมือนการเราแอบมันไว้เราซ่อนมันไว้เราแทบมันไว้เราพยายามที่เราจะรักนะแล้วเราก็บอกว่าเรารักเธอนะฉันรักคุณนะ นะฮะแต่ว่า อย่างที่มดได้แบ่งปันนะครับความรักคือต้องใช้ความอดทนนะครับกระทำคุณ ให้ นะไม่อิจฉาไม่ อวดตัวไม่หยิ่งยโส นะครับไม่หยาบคายไม่เห็นแก่ตัวไม่ฉุนเฉียวไม่ช่างจดจำความผิดไม่ชื่นชมยินดีเมื่อเรามีการประพฤติ ผิดแต่ชื่นชมยินดีเมื่อความจริงมีชัยชนะนะครับนั่นคือพลังแห่งความรักก็คือเราจะทนได้ทุกอย่าง แล้วก็เชื่ออยู่เสมอมีความหวังอยู่เสมอแล้วก็อดทนอยู่เสมอ อันเนี้ยเขาเรียกว่าความรักแท้ความรักแบบอากาเป้ คือความรักที่ไม่มีเงื่อนนะครับไม่มีข้อแม้ไม่มี เหตุผลไม่มีอะไรเลยอะครับเหมือนที่พระเยซูตายเพื่อเรานะครับพระองค์ก็ ไม่ได้มีข้อแม้ว่าเราจะต้องทำดีเราจะต้องเป็นคนดีเราจะต้องพร้อมแล้ว ไม่เลยนะขณะที่เราเป็นคนชั่วเป็นคนบาปพระองค์ก็บอกว่าเรามาตายเพื่อเจ้า เรารักเจ้าเราตายเพื่อเจ้าและในขณะเดียวกันเรา ประกาศตัวว่าเราเป็น คริสเตียนนะครับเราเป็นผู้ติดตามพระองค์เราก็ต้องเหมือนพระองค์เนี่ยฮะเพราะนั้นถ้าวันนี้เราไม่เหมือนเราต้องรีบฝึกฝนเราต้องรีบอธิษฐานนะเราต้องรีบที่จะ ทำยังไงก็ได้ที่จะเป็นเหมือนพระองค์ให้ได้ครับ นะฮะเพราะนั้นความรักคือแรงผลักดันนะครับให้เราเดินต่อไปในชีวิตคริสเตียนอย่างมั่นคงความรักนะครับตามแบบของพระเยซูเนี่ยเป็นสิ่งที่สูงส่งและล้ำลึกกว่าความรู้สึกหรือความโรแมนติกของเรานะแต่เป็นความรักที่ยั่งยืนทรงพลังไม่ล้มเหลวเพราะฉะนั้นพระเจ้าเรียกเรานะฮะให้เรามีความรักแบบเนี้ยต่อกันและกันในชีวิตประจำวันนะครับเพราะฉะนั้น เรานะครับได้แสดงความรักแบบพระเยซูในบ้านเราหรือยังในคริสตจักรเราหรือยังและก็ต่อเพื่อนบ้านเราแล้วหรือยังนะฮะถ้า แสดงแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าถ้ายังนะเพราะอะไรถึงยังอันนี้เราก็ต้องสำรวจตัวเราเองแล้วเราก็ต้องก้าวต่อไปครับเพราะนั้นมีบางคนที่เราต้องให้อภัยนะครับหรือเราจะต้องแสดงความอดทนด้วยความรักกับเขาหรือเปล่า นะก็ขอบคุณพระเจ้าที่ ผมเองก็ได้รับความรักจากพระเจ้านะครับที่ อดทนนะครับ กับมดถึง10กว่าปี <laughs> จากวันนั้นถึงวันนี้10กว่าปีนะฮะก็ประมาณเท่าๆกับอายุลูกชายผมเลยนะก็12ปีนะครับครบโหลพอดี ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่วันนี้เขา เปลี่ยนแปลงไปจริงๆนะครับเพราะนั้น กว่าเรานะครับจะมาถึงจุด หนึ่งเนี่ย จุดที่เปลี่ยนแปลงได้จะต้องมีคนอดทนกับเราเยอะต้องมีคนอธิษฐานเพื่อเราเยอะนะครับจงจำไว้ว่าวันนี้เราไม่ได้ อยู่คนเดียวนะครับยังไงก็ตามจะต้องมีคนอธิษฐานเผื่อคุณอย่างน้อยคนหนึ่งนะฮะในชีวิต ก็คือองค์พระเยซูคริสต์ครับ พระองค์สัญญากับเราว่าพระองค์จะอธิษฐานเผื่อเรานะแต่บางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยพระเจ้าอธิษฐานเผื่อเราทำไมเราไม่ได้อะไรเลยไม่ดีขึ้น มันเริ่มต้นที่ตัวเราครับเราต้องตัดสินใจนะ ขอบคุณพระเจ้านะครับให้เราอธิษฐานตอบสนองพระคำของพระเจ้าด้วยกันดีกว่านะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า พระเจ้าผู้ทรงเป็นความรักข้าพงขอน้อมจิตใจเข้ามาเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ เพื่อสารภาพว่าหลายครั้ง ข้าพงทั้งหลายยัง รักไม่เหมือนพระองค์ ข้าพระองค์อาจโกรธง่าย อิจฉา คิดถึงตนเอง หรือไม่ให้อภัย แต่วันนี้ข้าพระองค์ขอให้พระองค์นั้นเปลี่ยนหัวใจของข้าพระองค์ทั้งหลายใหม่ โปรดให้ข้าพระองค์นั้นมีความรักที่อดทนนาน และกระทำคุณให้ ช่วยให้ข้าพระองค์นั้นไม่อิจฉา ไม่อวดตัว ไม่หยิ่งผยองยโส แต่ถ่อมใจและยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นได้รับพระพร เพราะการที่เราถ่อมใจยินดีเมื่อผู้อื่นได้รับพระพร เท่ากับเรากำลังให้เกียรติเขา เพราะฉะนั้นช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นไม่อิจฉานะครับ ไม่อวดตัว ไม่หยิ่งยโส แต่ถ่อมใจและยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นได้รับพระพร เพราะการที่เราให้เกียรติ ผู้ที่ได้รับพระพรโดยที่เราไม่อิจฉา เราจะได้รับพระพรนั้นมาด้วย อาเมนไหมครับ เพราะฉะนั้นข้าแต่พระเจ้าขอ ทรงลบล้างความโกรธและการจดจำความผิดจากจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้ข้าพระองค์นั้นรักอย่างบริสุทธิ์ ไม่เห็นแก่ตัว แต่มีใจพร้อมที่จะให้อภัยและอดทนต่อ กันด้วยความรักแท้ ขอให้ความรักของพระองค์เป็นแรงผลักดันให้ข้าพระองค์ยืนหยัด แม้ในเวลาที่ยากลำบาก ขอให้ข้าพระองค์นั้นทนได้ ทุกอย่าง และเชื่ออยู่เสมอ มีความหวังอยู่เสมอ และ อดทนอยู่เสมอ เพราะข้าพระองค์เชื่อว่าความรักของพระองค์ไม่เคยล้มเหลว และข้าพระองค์ทั้งหลายปรารถนาที่จะเป็นพยาน ถึงความรักนั้นในโลกนี้